วิธีในการเพิ่มพลังบวก แม้ว่าตอนนี้คุณจะยังคิดลบ รู้สึกหงุดหงิด แล้วก็ไม่ค่อยพอใจกับชีวิตสักเท่าไหร่ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปถึงเทคนิคต่างๆ ผมขออนุญาตเป็นกำลังใจให้กับคุณนะครับ แม้ว่าตอนนี้เหตุการณ์บางเหตุการณ์ เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างใจคุณสักเท่าไหร่ จนทำให้คุณรู้สึกอึดอัดไม่พอใจ ผมเข้าใจเลยครับว่ามันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นผมขออนุญาตเป็นกำลังใจให้คุณนะครับ ในการก้าวพ้นและก้าวผ่านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ และขอให้คุณมีความสุขได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ลองเอาเทคนิคที่ผมจะแบ่งปันนี้ไปลองใช้ดูนะครับ อย่างแรกเลยครับ เพื่อที่คุณจะสามารถสร้างพลังบวกได้มากยิ่งขึ้น ให้คุณครับยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบตรงไปตรงมา สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนนะครับไม่สามารถที่จะมีความสุขได้นะหรือไม่สามารถสร้างพลังบวกได้ครับ เพราะเขาไม่เหลือพลังงานในการที่จะไปคิดและการไปเติมพลังบวกแล้ว เขาหมดพลังงานไปกับการพยายามต่อต้านไอ้สิ่งที่เขาไม่ต้องการ ฉันไม่อยากคิดลบ ฉันไม่อยากแย่ ฉันไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้ เหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับฉัน สถานการณ์ไม่ควรเป็นแบบนี้ เขาใส่พลังทั้งหมดของเขาครับไปกับการพยายามต้านสิ่งที่มันเกิดขึ้น และหลายครั้งไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้มันดันเป็นเหตุการณ์ทางธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น มันเป็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น มันเป็นเหตุการณ์ความไม่สงบต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นที่เราอาจจะควบคุมมันไม่ได้ แล้วเราไปพยายามต้านมัน เราก็หมดพลังแล้วครับ ไม่เหลือพลังในการที่จะมาใช้สร้างพลังบวก ดังนั้นขั้นตอนแรกเลย ถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยน อยากจะเพิ่มนะครับ พลังบวกในตัวเอง เลิกต้าน และหันกลับมายอมรับว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้น แล้วมันจะผ่านไป ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงนะครับ อย่างที่2ครับที่สามารถทำให้คุณเสริมพลังบวกได้ก็คือ ให้คุณครับนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการ วาดภาพสิ่งที่คุณต้องการนะครับ ว่าคุณต้องการให้ชีวิตคุณเป็นอย่างไร มันอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งของต่างๆนะครับ หรือแม้แต่อาจจะเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจก็ได้นะคุณถ้าเกิดคุณไม่ได้ชอบว่าเฮ้ยจะต้องมีบ้านมีรถมีอะไรต่างๆ คุณอาจจะนึกถึงว่าเฮ้ยแล้วสภาวะใจของคุณสภาวะที่คุณต้องการจริงๆอ่ะการใช้ชีวิตของคุณอ่ะคุณอยากมีไลฟ์สไตล์แบบไหนเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ สามารถทำได้นึกถึงภาพสิ่งที่คุณต้องการเอาไว้ พอคุณนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการ สมองของคุณครับ มันจะทำงานในการออกไปค้นหาและหาสิ่งที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมากยิ่งขึ้น นี่คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะครับ อย่างที่3ครับ ให้คุณครับเริ่มต้นฝึกขอบคุณและชื่นชมยินดีสิ่งที่คุณมีในปัจจุบัน สิ่งที่คุณมีเนี่ยมีมากมายเลยนะครับในชีวิต ถ้าเกิดตอนนี้คุณดูคลิปนี้อยู่ได้นะหมายความว่าคุณมีอินเทอร์เน็ต คุณมีโทรศัพท์นะคุณยังมีเงินใช้อยู่ คุณยังมีดวงตา คุณยังมีสมองในการประมวลผล คุณยังมีหูที่จะได้ยิน คุณยังมีชีวิตอยู่ โอ้โห มันมีเรื่องมากมายเลยครับ ที่คุณสามารถขอบคุณได้ จริงไหม ให้คุณนะครับ ฝึกขอบคุณสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณ แม้ว่าคุณอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม ขอบคุณที่คุณยังมีมือในการถือโทรศัพท์นี้อยู่ โอ้วันนี้ก็ได้แล้วนะครับถ้าเกิดคุณไม่มีมือเฮ้ยขอบคุณที่คุณยังมีสายตาที่มองได้อยู่ถ้าคุณไม่มีสายตาเฮ้ยขอบคุณที่คุณยังมีหูที่ได้ยินและทำให้คุณสามารถเลือกสิ่งใหม่ๆได้ขอบคุณสมองที่สามารถประมวลผล ให้คุณสามารถเลือกขอบคุณสิ่งดีๆได้ให้คุณสามารถเรียนรู้ได้ มีเรื่องราวมีหลายสิ่งหลายอย่างมากมายครับที่คุณสามารถที่จะขอบคุณได้ ดังนั้น ให้คุณครับฝึกที่จะขอบคุณและชื่นชมกับสิ่งที่คุณมีให้มากขึ้น และนี่จะช่วยทำให้คุณครับสามารถเพิ่มพลังบวกได้มากขึ้นอีกเป็น10เป็นร้อยเป็นพันเท่าอย่างแน่นอนครับสรุปขั้นตอนง่ายๆนะครับขั้นที่1นะให้คุณยอมรับเหตุการณ์อารมณ์และสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นแบบตรงไปตรงมาอย่างที่2นะครับให้คุณจินตนาการนะครับนึกถึงภาพฝันที่คุณต้องการสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นนะสิ่งที่คุณต้องการจะมีนะครับเพื่อให้สมองคุณเนี่ยมันโฟกัสไปที่สิ่งนั้นและอย่างที่3ครับฝึกที่จะขอบคุณและชื่นชมยินดีกับทุกๆสิ่งที่คุณมีไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามทำแค่นี้ครับรับรองเลยว่าคุณจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ที่มีพลังบวกได้มากขึ้นในทุกๆวันเลยครับเป็นกำลังใจให้กับคุณนะครับ